มาครับเพื่อนๆ อยากไปดูรังลับของแฮกกันไหมครับ ผมเก็บไว้นานแล้วไม่ได้บอกใคร แต่วันนี้จะพาทุกคนไปดูกันครับ
ที่นี่เป็นที่ที่สะท้อนความเป็นตัวตนของผมได้สุดๆ ตรงกับคอนเซปต์ Defining Me เหมือน custom มาเพื่อผมเลย ที่ว่าลับแต่ก็ซ่อนตัวอยู่แถวโซนเลียบทางด่วนเอง
ถึงแล้วครับ Providence Lane Kaset-Nawamin ที่เพิ่งเปิดตัวไปนี่เอง ดีไซน์แรกอาจจะดูเหมือน Modern Luxury แต่จริงๆ แล้วมันได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Bauhaus ซึ่งเป็นสายเยอรมันแท้ๆ
มันคือภาษาการออกแบบเดียวกับตัวรถที่ผมชื่นชอบ พูดง่ายๆ มันเท่แบบไม่ต้องพยายามเลยแหละครับ ผมชอบที่เขาใส่ใจทุกรายละเอียดการออกแบบ อย่างพื้นโรงรถก็มีการปรับองศาลาดชันให้เข้าออกสะดวก และยังสามารถจอดรถได้ถึง สี่ คัน
และพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมก็ยังเพิ่มพื้นที่เป็นลิฟต์จอดรถในบ้านได้อีก perfect มากเลยครับ ผมขอเรียกที่นี่ว่าเป็น space ส่วนตัวก็แล้วกันครับ เพราะอยู่ที่นี่แล้วรู้สึกว่าได้เติมเต็มตัวเองในแบบที่เป็นเราเอง เป็นจุดเด่นเลยก็คือ courtyard ที่อยู่กลางบ้านนะครับ เพราะมันทำให้ทุกห้องของบ้านนะครับรู้สึกสดชื่นจากแสงจากธรรมชาติ และรู้สึกโปร่งโล่งมากเลยครับ
อยู่ที่นี่นะครับ ผมก็จะรู้สึก private มากๆเลย เพราะดีไซน์ของตัวบ้านนะครับ มันพรางตาจากคนภายนอก ทำให้รู้สึกถึงความเป็นส่วนตัวมากครับ
และอีกหนึ่งห้องที่ผมชื่นชอบมากเลยก็คือ living zone ครับ เพราะเสน่ห์มาอยู่ที่ทุกห้องของทุกชั้นในบ้านนะครับสามารถเชื่อมต่อกันหมดทำให้รู้สึกเหมือน translucent design
อย่างนั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถมองเห็นสระว่ายน้ำหลังบ้านได้ครับ ไหนจัดปาร์ตี้ที่บ้าน มีเพื่อนมา hang out กัน ก็สามารถนั่งกินข้าวโซน dining room ได้ครับ ทุกมุมมันเป็น frame based boundary เชื่อมต่อกันไปหมด ทำให้ space มัน cross function การใช้งานได้เต็มที่ครับ ให้ feel ราวกับผมได้อยู่ในรังที่สงบและ recharge ตัวเองได้ตลอดเวลา บ้านหลังนี้จะมีทั้งหมด สาม ชั้น พื้นที่ใหญ่กว่า ร้อย ตารางวา มีลิฟต์ และระบบความปลอดภัยของซีคอมด้วยครับ
ใครอยากมีรังลับแบบแพทเข้ามาดูกันได้ที่ Providence Lane Kaset-Nawamin กันได้นะครับ